ตามที่สัญญากันไว้นะครับ คลิปนี้ผมจะพาดูมุมมองของวัดหอมเกร็ดทั้งหมดนี่คือพระในพระอุโบสถพระพุทธรูปหลวงพ่อโตนะครับ วัดหอมเกร็ด ซึ่งต้องบอกว่าใครหลายท่านที่อยู่ใน อำเภอสามพรานหรือในละแวกใกล้เคียงจะรู้ดีนะครับว่า ท่านทรงศักดิ์สิทธิ์มาก และนี่ก็เป็นอดีตเจ้าวาดวัดหอมเกร็ดอีกหนึ่งรูปที่ต้องบอกว่า สร้างคุณประโยชน์มากมายนะครับหลวงปู่ห้อยนะฮะ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีนะมาให้เราได้กราบไหว้บูชาหลากหลายมุมมอง นะนี่ก็เป็น หลวงพ่อเลื่อนนะในกุฏิ เห็นไหมครับก็จะมี มากมายเจดีย์องค์นี้ผมบอกได้เลยนะครับเป็นเจดีย์ที่ครอบองค์เดิมซึ่งมีอายุเก่าแก่มากนะครับวัดหอมเกร็ดจริงๆแล้วเนี่ยมีอายุถึง138ปีนะขณะนี้ ด้านล่างนะฮะตรงสันเขื่อนก็จะมีแม่น้ำนะไหลผ่านเราจะเห็นว่า สวยงามนะครับ วัดที่ติดแม่น้ำลำคลองเนี่ยก็จะเป็นการสัญจรไปมาของหลายๆคนทั้งมาทำบุญทั้งทำมาหากินมากมาย ศาลาเดี๋ยวนี้เขาทำเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ตรงบริเวณสันเขื่อนนี่เขาก็จะสร้างนะปลูกต้นหมกต้นไม้นะร่มครึ้มดี สวยงามนะนี่ก็ ฝากกันก็แล้วกันนะต้องบอกว่า เห็นไหมนี่
เป็นไงกันบ้างครับมุมมอง เกี่ยวกับวัดหอมเกร็ดผมพยายามตัดต่อแล้วก็ เอามุมสวยๆฝากกันนะถ้าชอบก็ ทักทายพูดคุยนะและหรือจะให้กำลังใจในการคอมเมนต์ผมก็ถือว่าเป็นการให้เกียรติอย่างสูงขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกัน